สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้สาวอังคารกะบ่ได้เลาะป่าขึ้นภูดอกค่ะมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้สาวอังคารกับอ้ายทิดกะมาหยอดปุ๋ยมาใส่ปุ๋ยมันค่ะ มันสาวอังคารก็ได้ประมาณมันสาวอังคารปลูกวันที่ 6เนาะค่ะ ปลูกวันที่ 6ก็ยังพันพอเดือนอยู่ค่ะ ค่ะ ก็มาใส่ปุ๋ยค่ะ มาหยอดปุ๋ย แต่ว่าก่อนจะปลูกก็ได้ ตอนยกร่องมันก็ได้ใส่ปุ๋ยไปนำอยู่เด้ค่ะ แต่ว่ากะรถไถยกร่องใส่ปุ๋ยนี่ ปุ๋ยลงบ่ค่อยดีค่ะ สาวอังคารก็เลยได้มาหยอดตามก้นอีกค่ะ มาหยอดตามร่องไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นอุปกรณ์ค่ะ ที่สิใส่มื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นเสียมแบบนี้เด้อค่ะ อ้ายทิดผลิตเองค่ะ อ้ายทิดเพิ่นเฮ็ดเองเนาะค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำเนาะ แล้วก็จะมีปุ๋ยนี่ค่ะ ปุ๋ยมื้อนี้จะใส่เป็น 46-0-0 ค่ะ ค่ะ ก็จะได้หยอดตามร่องไปแล้วเนาะค่ะ หยอดเป็นหลุมเป็นหลุมไปค่ะ ค่ะ ก็เป็นคลิปทำงานเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ เป็นคลิปหยอดปุ๋ยค่ะ บ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องเลาะป่าขึ้นภูเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปหยอดปุ๋ยกับสาวอังคารเนาะค่ะ ไปกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยก็จะหยอดประมาณนี้เด้อค่ะ หนึ่งกำมือเนาะค่ะ สาวอังคารก็จะหยอด สาวอังคารจะหยอดลงไปค่ะ หยอดลงไป เพิ่นก็สิไหลลงมานี่ค่ะ ไหลลงมาตามรูนี่เนาะค่ะ ลงมานี่เห็นบ่ค่ะ กองเห็นค่ะ ปุ๋ยค่ะ ก็สิหยอดประมาณนี้เลยค่ะ นี่ก็กลบค่ะ กลบไปเลยค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะ ขุดจังซี่ก่อนนะคะ สาวอังคารก็จะขุดประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นหลุมนิดหน่อยค่ะ สาวอังคารก็จะหยอดค่ะ นี่ค่ะ หยอดค่ะ ก็จะไหลลงมานี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ขาวๆค่ะ ผู้ใดอยากลองเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ อ้ายทิดเพิ่นเฮ็ด แต่ตอนอ้ายทิดเฮ็ดสาวอังคารบ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นท่อค่ะ จะเป็นท่อเหล็กเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็เชื่อมเป็นคือเสียมนี่ค่ะ ให้มีลิ้นของตรงนี้ค่ะ งุ้มเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นรูเนาะค่ะ เนี่ยก็จะเป็นเสียมค่ะ แล้วก็ต่อยาวๆออกมาเลยค่ะ เฮ็ดยาวๆออกมาเนาะค่ะ เฮ็ดยาวๆเลย ประมาณ คืบกว่าๆค่ะ คืบกว่าๆค่ะ เอายาวกว่านี้ก็ได้ค่ะ จะได้สะดวกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ไปค่ะ หยอดปุ๋ยนำกับสาวอังคารต่อค่ะ ใส่ปุ๋ยไปนำกันเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ง่ายๆเนาะค่ะ ก็ได้เวลามาถึงท้ายคลิปแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอังคารก็มาใส่ปุ๋ยค่ะ มาใส่ปุ๋ยมันเนาะค่ะ มันน้อยค่ะ มันก็ยังบ่เต็มเดือนดอกค่ะ ก็ใส่เป็น 46-0-0 เนาะค่ะ ค่ะ ใส่ตามคันคูมันนี่แหละค่ะ มันก็เป็นมันพันธุ์ระยอง 72 ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ค่ะ พ่อแม่พี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ก็รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารสิเฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ